เมื่อก่อนเคยมีแบบความฝัน ตอนนี้คือไม่มีแล้ว คือการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันไม่เอื้อให้เราฝันแล้วอะ ที่บ้านเคยขายโทรศัพท์ทำเมื่อแบบบุกเบิกอะ20 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเริ่มมีคู่แข่ง มีห้างสรรพสินค้า มีตลาดออนไลน์เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้แบบธุรกิจที่บ้านมันก็เริ่มแบบถอยลงถอยลงถอยลงจนแบบปิดล้มละลายไปเลย ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานขายอยู่ที่ห้างบูพอร์ตค่ะ มีลูก1คนค่ะ ตอนนี้ลูกอายุ8ขวบแล้ว อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับลูกค่ะ อยู่ที่บ้านกัน3คน เลิกกับพ่อของลูกมาประมาณแบบ5ปีแล้วนะ เขาก็มีครอบครัวใหม่ละ แต่ตั้งแต่วันที่เลิกกันเราก็บอกแล้วว่าเราจัดการลูกเอง ไม่คิดที่จะมีครอบครัวใหม่ ไม่คิดที่จะมีลูกเพิ่มแล้ว เพราะว่าแบบเลี้ยงลูกคนนึงมันค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ แล้วแบบเราเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย แล้วถ้าแบบเรามีลูกคนนึงแล้วลูกต้องมาอยู่ในสังคมแบบเนี้ย ซึ่งตัวเราเองยังเอาตัวไม่รอดเลย ก็เลยบอกเพื่อนว่าไม่ต้องมีลูกหรอก ลูกโตมาแบบคุณภาพชีวิตแย่ ถ้าอนาคตลูกเรียนสูงกว่านี้ เรียนม.ปลาย เรียนมหาลัยอะไรเงี้ย ก็ยังคิดไม่ออกนะว่าจะทำยังไง คิดไม่ออกเลย ทุกๆคนมันก็อยากจบมหาลัยอะไรเงี้ยแต่บางทีบางคนที่แบบไม่ได้จบก็เพราะว่าแบบ ไม่มีตังเรียน พ่อแม่ส่งไม่ไหวอะไรเงี้ย ถ้ามีการแบบเรียนฟรีจนถึงปริญญาตรีก็จะโอเคมากเลย ก็ฟรีทั้งหมดเลยอะ ปกติไปโรงเรียนมันก็จะมีค่าชุด ค่าหน่วยกิตค่าเทอม ค่าอะไรเงี้ย ก็อยากให้ครอบคลุมทั้งหมดเลย ถ้าได้เป็น 3,000 มันก็ยังแบบวันละ100อะไรเงี้ย ก็ยังพอใช้มากกว่าที่ได้แค่600ก็ยังเอาจริงๆก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาไปเยอะนะ สมมติจาก600ไป 3,000 อะไรเงี้ย เราก็มีเงินเก็บได้มากขึ้น ก็คือเราได้วางแผนอนาคตได้มากขึ้น เวลาแบบแม่ป่วยหรืออะไรจริงๆที่ต้องใช้เงินอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมีเงินตรงเนี้ยเก็บไว้เผื่อในยามฉุกเฉินได้เยอะเลย แล้วก็ อย่างบางทีอะทุกวันนี้แบบค่าใช้จ่ายมันพอดีเป๊ะเลย เราไม่ได้ใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเราและครอบครัวเลย ก็อาจจะมีแบบพาลูกพาแม่ได้ไปเที่ยวบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย